เอาละครับ สวัสดีทุกคนด้วยอยู่ผมกรณ์จากช่อง Empty World วันนี้เรามาเล่นเกม Moonlight นี่อาจจะเป็นบทสุดท้ายแล้วก็ได้ ก่อนที่จะจบซีซั่น ก่อนที่จะจบบทนี้เราไปซีซั่นต่อไป อาจจะเป็น part สุดท้ายของบทที่1ชมของก่อนที่จะไปบทที่1ก่อนที่จะไปบท2ครับผม แหวนนี่ไม่เกี่ยวนะ แต่ของพวกนี้ผมจะเก็บ ธนูกับดาบ พวกอาวุธต่างๆเนี่ยคือผมไม่ได้ใช้ตลอดนะ คือ ผมจะเก็บไว้ตลอด แล้วทีเนี้ยผมก็จะเอาไปขายต่อ ราคาก็จะสูงขึ้นเรื่อยๆ นี่คือดาบตีบวก3รอบ damage อยู่ที่200 100 ถ้าเกิดติดคิก็200 damage เฮ้ยไม่ทัน มา อาจจะเป็นตอนสุดท้าย โกเลมยิง ตก ยิงมาแล้ว ยิงมาแล้ว อะไรแล้ว อะไรแล้ว ว่าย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  มาแล้ว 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 มา โอ้ยเหี้ย โอ้ยเต็ม2ดอก ไอ้เหี้ยดอกที่3ไม่โดน ตายสิวะ อุ้ยเหี้ย เอาไป เอาไป โอ้ เอาธนูไปแดก เอาธนูไปแดก ฮึบลบ โอ้ยเหี้ยว้าว ฮึบลบ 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 ตาย โอ้ สัตว์ วู้ เย้ อะไรวะเนี่ย มันคืออะไรอ่ะ มันคือ โกเลม อมคิงเอเจนต์คริสตัล ราคาอยู่ที่โอ้โห 2,750 บาท โอ้ แดกยาก่อน เก็บไปเลย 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 ชิ้นเดียว เก็บไปเลย อุ้ย คิงโกเลม artifact ว่ะ กุญแจ golem artifact ของ rare บทที่1บทที่2บทที่3มี3บทเลยเว้ย หนังสือ3บท ทิ้งอะไรไปอีกดีวะ ของคราฟก็ไม่อยากทิ้งอ่ะ อันทิ้งอันนี้แล้วกัน ประตูเปิดฟรี ไม่ต้องเสียตังค์แล้ว โอ้ย เหี้ย part นี้จะมีแค่นี้เท่านั้นนะ เพราะว่าเรามาแค่สู้บอส ดอกแรก มาแล้วลุงหวัดดี โคตรเหนื่อยเลยครับผม ใช่ลุงกูกำจัดมันได้แล้ว เหี้ย โอเคลุง ตัวละครเราชื่อ PETVE เหรอ ชื่อพีปเหรอ โอ้ fuck ยังอีกไกลอีกเหรอ ไอ้เหี้ยไกลแน่นอนอ่ะไอ้เหี้ยมึงบอกให้กู ไปที่บอร์ด ไปที่บอร์ดแล้วก็จะได้ของ โอ้ เอาลุงแกเขาช่วยเปิดทางละ ไปที่บอร์ดครับผม เช้าครับผม งั้นเดี๋ยวไปดูที่บ้านเราก่อน ไอ้เหี้ยเอ้ย ไอ้เหี้ยเอ้ย โอ้ อีกหนทางยังอีกแสนไกล ตอนนี้คือขอ อัพเตียงก่อนนะ ขออัพเตียงก่อน กระเป๋าฟีบเรียบร้อย <laughs> กระเป๋าฟีบเรียบร้อย โอเค เย้ เรากีดค่าเรียบร้อย ดาบต้องเอาไปขายแน่ อามูลดนี่มีความสามารถอะไร โคตร OP เลยสัตว์บูสเนี่ยนะ มันบูสกูด้วยเนี่ยนะ เผื่อใครอาจจะไม่รู้แหวนวงนี้จะช่วยบูสเลือด ถ้าเกิดเราเอาสู้ ถ้าเกิดเราเนี่ยถืออาวุธอะไรก็ตามแบบว่าอะไรก็ตามที่เกี่ยวกับโกเลมอะ หนังสือนี้ 3,000 เยอะไปไง 2,750 อันนี้เราไม่รู้ อันนี้น่าจะราคาเดียวกันกับอันนี้ เหมือนกันมั้ง น่าจะราคาเหมือนกันอะ สัตว์เอ้ย งานเนี้ยคงต้องมีแบบว่า ก่อนที่เราจะไปไอ้ป่าฟอเรสต์อะผมคงต้องฟาร์มประมาณสัก 4-5 รอบอะไอ้ในเหมืองโกเลมอะฟาร์มสัก 4 5 6 10 รอบเลยจนกว่าผมจะได้ตังค์ประมาณ อัน 200,000 หรือ 300,000 เลยนี่แหละ เพื่อที่จะอัปเกรดร้านอัปเกรดอะไรเยอะแยะเนี่ย คงต้องเหนื่อยอีกนานอ่ะ สำหรับวันนี้ไว้เจอกันใหม่นะ Adios ไม่ใช่ดิ มันต้องพูดอย่างนี้ สำหรับวันนี้ไว้เจอกันใหม่ Adios.